คนละครึ่ง plus รัฐให้เราอีกครึ่ง เพิ่มอีกห้า plus รัฐจัดให้จนอึ้งคนละหนึ่งนะรัฐจะให้อีกหนึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง plus
อยากกินอยากช็อปไม่ต้องกลัวแพงเพราะรัฐช่วยแบ่งให้เราครึ่งหนึ่งเขาให้วันละสองร้อยส่วนใครใช้น้อยเขาก็ไม่ว่าร้านน้าร้านป้าเงินธงฟ้าแผงลอยแผงจมลูกชิ้นกลมกลมไม่ว่าจะเป็นลูกอมหรือว่าจะเป็นยาดมจัดให้คมคมคนละครึ่งคนละครึ่ง
อันหนึ่งสองสามถ้าใครพร้อมแล้วฟังให้ดีๆ ร้านค้าทั่วไปเตรียมลงทะเบียนในวันที่ สิบห้า ตุลาหกแปด บุคคลทั่วไปจะต้องทำยังไง ก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังภายในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช้ได้เมื่อไหร่
ยี่สิบเก้า ตุลา สองห้าหกแปด
จนถึงวันไหนอ่ะ
สามสิบเอ็ด ธันวา สองห้าหกแปด
แล้วใช้ยังไง
ผ่าน G-Wallet แอปเป๋าตัง
มีให้ใช่ไหม
วันละสองร้อย
โอเครู้เรื่อง
จ้า
คนละครึ่งที่ไม่เหมือนเดิมเพิ่มเติมจากภาครัฐ
คนละครึ่งที่ไม่เหมือนเดิมเพิ่มเติมอีกห้า plus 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 ชอบกินเที่ยวเพลินจากคนละครึ่ง plus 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 คุ้มมากกว่าเดิมจากคนละครึ่ง plus คนละครึ่ง plus รัฐให้เราอีกครึ่ง เพิ่มอีกห้า plus รัฐจัดให้จนอึ้งคนละหนึ่งนะรัฐจะให้อีกหนึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง plus คนละครึ่ง plus รัฐให้เราอีกครึ่ง เพิ่มอีกห้า plus รัฐจัดให้จนอึ้งคนละหนึ่งนะรัฐจะให้อีกหนึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง plus
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Surin Chat and Share วันนี้นะคะพาทุกคนมาออกนอกสถานที่นะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนติดตามรอคอยกันมานะคะสองสามวันก่อนได้พูดถึง ฟ้าที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะจอมแจมก็อยู่กับพี่อ้อยที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อ้อยคะวันนี้เนี่ยทางพูดคร่าวๆก่อนดีกว่าว่างานของเราเนี่ยจัดขึ้นวันไหนถึงวันไหนบ้างคะ
ค่ะงานธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์นะคะ จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม สอง ห้าหกแปด ณ สวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ
อืม
หรือสวนใหม่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ทั้งวันเลยใช่ไหม
มีสามวันนะคะ ก็ทั้งวันนะคะ ถึงเก้าโมงถึงสองทุ่มค่ะ
อ่า อยากรู้แล้วว่าในงานปกติธงฟ้าจะมีอะไร รู้ทั้งรู้กันอยู่แล้วแหละว่าธงฟ้าจะราคาถูกลงเนาะ
ค่ะ
แต่มันไม่ได้มีแค่ของกินของใช้ อุปโภคบริโภคเยอะแยะมากมาย สินค้าโอท็อปด้วย เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะพาเราไปเดินดูกัน เริ่มกันที่ข้างตรงนั้นเลยดีกว่าเนาะ
เชิญค่ะ
ตามมาเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นโซนอะไรคะ
เอ่อเป็นสินค้าจากส่วนกลางนำมาซึ่งนำมาทั้งหมด สี่สิบ บูธนะคะ
อืม
กรมการค้าภายในนะคะคัดสรรมานะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องนอน
เป็นชุดเครื่องนอนต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่า เป็นของ
แล้วก็จะมีของจังหวัดสุรินทร์ด้วยค่ะ
ส่วนกลาง
ในส่วนซ้ายมือนะคะก็จะเป็นบูธของผู้ผลิตแล้วก็ห้างสรรพสินค้าค่ะ
อ่า อันนี้เนี่ยของใช้จำเป็นทั้งนั้นเลย
ต่อการใช่ของใช้จำเป็นต่อการดำรงชีวิตค่ะ
นะคะ อืม
ค่ะมาช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนนะคะลดสูงสุด
ปกติตามตามข้างนอกเนี่ยเนี่ยเห็นราคาไหม
ใช่
นี่ซูมซูมมาที่ราคาคุณน้อง
ใช่ค่ะ
น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยปกติมันราคา สิบห้า บาท ที่นี่เขาขาย เก้า บาท
ค่ะลดลดมากเลยค่ะ
เฉพาะสาม วันนี้เท่านั้นนะ
ใช่
นี่น้ำยา
นี่ก็ลดสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ว้าย
นะคะ
อ่าอันนี้ก็ราคาถูกกว่านะ จากราคา หนึ่งร้อยสิบ บาท ตอนนี้เหลือที่เนี่ยเฉพาะที่นี่นะ
ค่ะ
เจ็ดสิบเก้า บาท ลดไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะจะมีผู้ผลิตนะคะร่วมร่วมมือนะคะ
นะคะ อืม
มา สินค้าเอามาจำหน่ายอะค่ะ
แล้วเขามีจำกัดไหมคะว่า คนนึงเนี่ยซื้อได้กี่อย่าง
อ๋อไม่ค่ะสินค้าจากผู้ผลิตไม่ได้จำกัดเลยค่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นเปิดร้านขายของอะไรอย่างนี้ก็มาซื้อที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะอุ้ยถูก
ซื้อได้เลย ซื้อได้ค่ะ ค่ะ
เลิศดี อ่ะ พอมาตรงโซนตรงนี้เป็นผู้ประกอบการแล้ว ตรงนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นสินค้าไฮไลท์อะค่ะจะมีทั้งหมดสี่
อ่า
สี่อย่างนะคะก็จะมีน้ำมันพืช
ค่ะ
ลิตรละสี่สิบบาทค่ะ
โอ้ น้ำมันพืชลิตรละสี่สิบ อันนี้คือถุงจำกัด
ใช่ค่ะ
จำกัดคน
ไม่เกินสามขวด
ไม่เกินสามขวด คนละไม่เกินสามขวด
ค่ะจะได้เพียงพอกัน
ตกขวดละกี่บาท สี่สิบหรอ
สี่สิบค่ะหนึ่งลิตรลดจากปกติห้าสิบบาทนะคะ
อ๋อ ว้าว นี่ของจำเป็นเอาไปทอดไข่กินที่บ้าน พอพูดมีน้ำมันแล้วก็ต้องมีไข่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไข่ไก่แผงสามสิบฟอ่งนะคะ
<laughs> นี
ปกติหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะเหลือแปดสิบบาทนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เป็นเบอร์อะไรคะ
เออเบอร์ เอ็ม ค่ะ
เบอร์ เอ็ม
ใช่ค่ะเบอร์กลาง
เป็นสินค้าเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมคะป้ายเขาจะมีบอกอยู่ว่าไม่ใช่ไม่แค่น้ำมันพืชนะ
เยอะแยะมากมายใช่ค่ะ
มันเป็นสินสินค้าไฮไลท์ก็คือของที่ คนนิยมซื้อใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ค่ะแล้วก็ลดราคาสุดๆเลยค่ะ
อ่า มีไข่ไก่น้ำตาลทรายข้าวหอมมะลิน้ำมันพืช
ค่ะ เดี๋ยวไปชมน้ำตาลทรายกับข้าวข้าวหอมมะลิ
อ่ะไปดูน้ำตาลทรายก่อน ไข่นี่เอามาจากที่ไหนคะ
เออเป็นฟาร์มของจังหวัดสุรินทร์ค่ะณชาฟาร์มค่ะเพราะว่ากรมการค้าภายในเนี่ยตั้งใจที่จะมาอุดหนุนสินค้าของของผู้ประกอบการรายย่อยจังหวัดสุรินทร์อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ นัชชาฟาร์ม ค่ะ แสแสดงว่า
ก็เลยนำสินค้าจากจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมาช่วยจำหน่าย
ถ้าซื้อไข่นี่ก็แถมไอ้นี้ด้วย อ๋อไม่ใช่
อันนี้จะเป็นวันพิธีเปิดนะคะ เป็นของชำร่วยให้กับ
<laughs> อ๋อของชำร่วยนึกว่า
ท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ
อ่านึกนึกว่ารถแรกแจกแถมอ่านี่ก็น้ำตาลทราย
ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะปกติ ยี่สิบเจ็ด บาทจะเหลือ ยี่สิบ บาทนะคะ เดี๋ยวลดราคาถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อุ้ยอันนี้น่าซื้อมาก
จำกัดจำนวนไม่เกินสาม สามกิโลต่อต่อรายอะค่ะ
เพราะว่าน้องฝึกงานเราขาดน้ำตาลนะคะอารมณ์ไม่ค่อยดีอ่ะข้าวสารนะข้าวสารคุณพี่
ค่ะ ค่ะ ข้าวสารนี้เป็นข้าวหอมมะลิแท้เลยนะคะอุดหนุนจาก
อ่า
ผู้ประกอบการของจังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนี้ก็เป็นสกต.
พูดง่ายๆก็คือของที่เรามาขายเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ประกอบการในสุรินทร์ทั้งนั้นอย่างไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่น้ำตาลแล้วก็โรงงานน้ำตาลสุรินทร์เนาะ
สุรินทร์ ช่วยเหลือ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ข้าวก็ข้าวของสุรินทร์ด้วย
ใช่ค่ะ หอมมะลิแท้เลยนะคะ
นี่
ปกติ สองร้อย เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ
ถูกมากคุณพี่นี่เราต้องไปถามก่อนว่าสวัสดีค่ะคุณยายคุณยายมาเลือกซื้ออะไรคะ
ไม่รู้จักหรอก
อ้าวไม่รู้คุณยายคุณยายกำลังงงอยู่ว่าของมันเยอะเหลือเกินอ่ะคุณพี่พอ
ค่ะ
มีตรงไหนอีกคะ
ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นของห้างสรรพสินค้าที่มาร่วมรายการนะคะ
อ๋อห้างสรรพสินค้า
อย่างโลตัส แพตต้า โฮมโปรนะคะ โกลบอลเฮาส์ค่ะ
อืมก็คือเป็นห้างร้านที่อยู่ในพื้นที่เราเนี่ยแหละใช่ไหมคะเอามามาลด
ใช่ค่ะของ ของดีมีคุณภาพราคาประหยัด
อ่า
ค่ะ
นี่นะคะซึ่งอยู่ที่สวนใหม่หรือว่าสวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา
ใช่ค่ะ
ใครที่สนใจก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมที่นี่ได้นะคะของเนี่ยยังขายอยู่ตลอดนะแต่วันพรุ่งนี้เป็นวันเปิดงานใช่ไหมคุณพี่
ใช่ค่ะ สิบเอ็ดโมงพรุ่งนี้พิธีเปิดนะคะโดยท่านรักษาการผู้ว่าท่านรองผู้ว่าประภาสนะคะ
สิบเอ็ดโมงพรุ่งนี้อ่ะ ค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นของห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีอะค่ะ
บิ๊กซี
ค่ะ
อืม
อันนี้ดัตมิลก็มาร่วมด้วยนะคะ
อืม
ไฮ ไฮ ไฮโฮป
ไฮโฮปต่างๆอ่ะตรงนี้หมดไปละ
ค่ะ ว้าว ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของผู้ประกอบการต่างๆนู่นนั่นนี่ทีนี้เรามาดูของวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมหรือว่าจุดไหนต่อ
ใช่ ค่ะ
เอาเป็นวิสา
โอเคค่ะ
เป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะ
ใช่ ขอนำเรียนวิสาหกิจชุมชนเนี่ย
อืม
ในในบูธเนี่ยมีทั้งหมดร้อย ร้อยคูหานะคะ
โอ
ในร้อย้คูหาเนี่ยก็จะเป็นจากส่วนกลาง สี่สิบ แล้วก็ของผู้ประกอบการจังหวัดสุรินทร์ สามสิบ แล้วก็ผู้ประกอบการชายแดนที่ได้รับผลกระทบ อุบลศรีสะเกษแล้วก็บุรีรัมย์อีก
อืม
สิบ บูธนะคะ ตรงนี้
อ๋อ
ผู้ประกอบการจังหวัดสุรินทร์จะได้รับการช่วยเหลือเยอะเลยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่จุดแรกเลย
ก็จะมีในส่วนของ
เครื่องประดับ
เครื่องประดับนะคะจากงาช้างค่ะ
จากงาช้าง อ๋อขออนุญาตนิดนึงค่ะคุณพี่ร้านชื่อร้านอะไรคะ
ค่ะ
อ่าร้านยิ่งดีแกะสลักเครื่องประดับหมู่บ้านช้างมาจากหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางค่ะ
ค่ะอะอย่างยกตัวอย่างสร้อยที่คุณพี่โอ้
ฟันช้างค่ะ เครื่องรางของช้างค่ะ
อ่าเขามีความเชื่อว่ายังไงมาถ้าเกิดว่าใส่เครื่องรางเกี่ยวกับช้างแล้วมันจะเสริมในเรื่องใดบ้าง
เอ่อถ้าถ้าใส่เกี่ยวกับเรื่องอ่าฟันช้างจะเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจค้าขาย
อืม
เขาเรียกว่าอ่าทำอะไรก็กินง่ายๆเหมือนปอกกล้วยเข้าปากช้างมันก็
ง่าย
ทำอะไรก็ราบรื่นค่ะ
อืมนี่นี่
ทำธุรกิจอะไรก็มีแต่ฟันกำไรเพราะทำจากฟันช้าง
อ่า
กินอย่างเดียว
แล้วถ้าสมมติว่ามี เอฟ ซี ดูทางบ้านอยู่อยากมีสินค้าไหนที่อยากจะนำเสนอในเรื่องของความเป็นสิริมงคล
สินค้าร้านเรานะคะ วันนี้เรานำเสนอมาจากแปรรูปเกี่ยวกับเครื่องรางของช้างนะคะ แล้วก็ฟันช้างหางช้างนะคะ แล้วก็กระดูกช้าง กระดูกช้างแล้วก็หางช้างนะคะ งาช้างก็มีนะคะ แต่ต้องไปซื้ออยู่ที่หมู่บ้านช้างบ้านตะกลางนะคะ เพราะว่าร้านเราเป็นผู้ค้างาช้างออกใบเซอร์ได้ค่ะ
อ
ถ้าสนืใจยังไงก็ขอรหัสออกใบเซอร์ได้
ม
ตอนนี้คือเรามาออกแนะนำสินค้า
นี่ ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้วางงาช้างนะคะ แต่วางเครื่องรางของช้างทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
ค่ะนี่ร้านยิ่งดีแกะสลักนะคะส่งตรงจากหมู่บ้านช้างบ้านตากลางเลยขอบคุณมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะใครที่กำลังรับชมอยู่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ในชื่อใหม่ พี อาร์ สุรินทร์ด้วยนะคะอ่ะกดไลค์ให้กับเพจของพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ด้วย
ค่ะ น่าจะไหมไทยสุรินทร์ใช่
<laughs> อ่านี่เป็นผ้าไหม ค่ะโอ้อันนี้คือ
ธีมรักชาติ
ธีมที่กำลังมาแรงนะคะรักชาตินะคะอันนี้จากที่ไหนคะคุณพี่
<laughs>
จากท่าสว่างนะคะบ้านท่าสว่างแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องของผ้าไหมเนาะ
อืมสวยงามมากสวยมาก
อ่า นี่ลาย
ค่ะ
ต่างๆอันนี้คืออะไรอ่ะ
เข็มขัดนะคะ ค่ะ
อ๋อ ว้าวเก๋มาก
เก๋
น่าจะเป็นสีธรรมชาติไหมคะอันนี้
ใช่ค่ะใช่ <laughs>
อ๋อต้องค่ะ อันนี้อันนี้ อ๋อเป็นเข็มขัดแล้วสี
อันนี้ย้อมย้อมธรรมชาติไหม
ย้อม
ตัวนี้จะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่สีธรรมชาติค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นเคมี
สีพาสเทลสีสวย
ค่ะจะเป็นสีพาสเทลค่ะตัวนี้
แต่เรา ปรับให้มันดูเป็นสีที่สามารถใช้ได้กับหลายยุคหลายสมัยหลาย่
ใช
นั้นโอเคขอบคุณมากค่ะอ่ะ
ค่ะสุ
สุรินทร์เราอ่ะ
ชาวดีไหมไทย
ขึ้นชื่อหลักๆเลยก็คือช้าง ผ้าไหมข้าวหอมมะลิใช่ไหมนี่
แล้วก็เครื่องประดับเงิน
เครื่องประดับเงินต่างๆเราก็จะมีให้เห็นกันนี่นะคะจากที่ไหนคะอันนี้ร้านนี้
ใช่
อันนี้บ้านพระทุนตำบลแตนอำเภอศรีขอรภูมิค่ะ
อ่าสีขอรภูมิลายที่นี่เขาชื่อลายอะไรคะมีลายประจำของอำเภอไหม
มีลายของประจำหมู่บ้านใช่ไหมคะ ก็จะเป็นหางกระรอกค่ะ
ใช่ อ่าหางกระรอก
เนี่ยจะเป็นพวกหางกระรอกสโรงหวานอ่าแล้วก็จะเป็นอันลุยซีมค่ะเนี่ยที่ที่ทอในหมู่บ้านเลยค่ะ
อุ้ยผ้าไหมก็ลดนะคุณ
อืม แล้วลดลดค่ะลดลดราคาให้ด้วย
ลดราคาให้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
จากพันแปดเหลือพันห้าน่าซื้อมากเนี่ยฝากไปฝากผู้อยากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยนะคะ เด็กก็ฝากได้ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ฝากพิธีกรก็ฝากได้นะคะ <laughs> นี่นี่ก็ผ้าไหม
พี่พี่ รู้เหรอคะผ้าไหม
เออ
มาจากอำเภอไหนคะพี่ อยู่ลำดวนอืมมีรถด้วยอืม
อันนี้อำเภอลำดวนอ่ะอำเภอลำดวนนี่ มีมีมีเขาเรียกว่าอะไรนะทับ อ๋ออิงโกปิ้น อืมนี่เขาเอามาทำเป็นกระเป๋าเลยนะคุณ เก๋ซะไม่มี สีชมพูหวานแหวว นี่ขอบคุณค่ะอ่านี่เครื่องประดับ
นี่เครื่องประดับ ประดับหินสี
หินสีสวัสดีค่ะขออนุญาตนิดนึงจากที่ไหนคะ
ของที่ขวาวใช่ไหม
จากอำเภอขวาวศรีนครินทร์ค่ะ
ค่ะ
อืม
สุรินทร์ค่ะ
แล้วเรื่องของหินนี่มันจะมีเรื่องความเชื่อความเป็นสิริมงคลอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
ใช่ค่ะ เป็นสายมูเลย หินสี <laughs>
โอ้ ไอ้อย่างสมมติจอมแจมเกิดวันจันทร์นี้เหมาะกับสีอะไรดีคะ
สีเหลืองค่ะ จะเป็นพวกประเภทหยก น้ำผึ้งอะไรประมาณนี้ค่ะตาเสือ
อ่ะแบบไหนแบบไหนลองเลือกให้หน่อย
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้ซื้อหรอกนะคะ ให้เขาเลือกเฉยๆ <laughs> อ่าเชิญค่ะ
หยกน้ำผึ้งก็จะเป็นประมาณนี้
อ๋อ
โอ้เออสวย
อืม
นี่ดูทุกคน
พวกอาเกตเนี่ย
ใครสนใจ F ไว้นะคะ
อันนี้ตาเสือได้
แคปหน้าจอแล้วก็ นี่ แคปหน้าจอแล้ววงมานะคะในเพจ <laughs> อันนี้มีมีชื่อละร้าน
ร้านสร้อยชุติการค่ะ
ชุติการ เอ๊ะเหมือนเคยไปช่องห้าด้วยกันไหม
เคยค่ะ
อ่า
นะ
อุ๊ยดิฉันชอบอันนี้มากเลยคุณผู้ชม
อันนี้โรสค่ะ
มันดูวัยรุ่น
เป็นหินโรส
โซเก๋
ความรักสดใส
นี่ พี่อ้อยเล็งไว้แล้วยังคะ
<laughs> เล็งแล้ว <laughs> ค่ะ
<laughs> เล็งแล้วอ่า
อันนี้ก็จะเป็นผ้าฝ้ายแปรรูปของสุรินทร์นะคะสวยใส่สบาย
อ๋อค่ะ อืม ทีนี้เนี่ย นอกจากจะมีพวกเสื้อผ้าอะไรต่างๆ แล้วของกินมีด้วยไหมคะ
โอ้มีมีค่ะ อยู่ด้านโซนด้านหลังสุดนะคะ มีที่นั่งให้รับประทานด้วยนะ
อ๋อ อ๋อ อย่างที่คุณพี่บอกเนาะว่านอกจากที่จะมีในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์แล้วยังมีพื้นที่ใกล้เคียงของจังหวัดสุรินทร์ด้วยที่มาออกบูธกับเราในวันนี้
ใช่ค่ะก็คือเอ่อจังหวัดที่ได้เอ่อใช่ค่ะ
อ่า
ได้รับผลกระทบด้วย แล้วก็จังหวัดที่ส่วนกลางคัดเลือกมาค่ะ
อืม
สารคามอยุธยาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นี่ใครปวดเข่าปวดข้อนะคะ เขามีใบ
ค่ะ
ใบรับรองผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมด้วยนะคะ นี่
เดี๋ยวยังเดี๋ยวยังก่อน <laughs> คุณแม่
ยังก่อนอ่ะคุณพี่จะขายอย่างเดียวเลย อันนี้อะไรเนี่ย
<laughs>
อันนี้เป็นโลชั่นขมิ้นผสมน้ำมันมะพร้าว
โลชั่นขมิ้น แตกตัวเป็นน้ำ
ทาผิวดู
โอ้หอม ขอบคุณค่ะ อ่าคุณพี่นี่ขาย
ค่ะ ก็จะเป็นสินค้าเอ่อวิสาหกิจชุมชน
โดย
สินค้าชุมชน
อืม
เอส เอ็ม อี อะค่ะ
ค่ะ
รายย่อย
กล้องกล้องมาเดินข้างหน้าหน่อย กล้องมาเดินข้างหน้า
ค่ะ
โดยโดยปกติแล้วเนี่ย เราเราจัดปีหนึ่งเนี่ยบ่อยไหมคะ งานธงฟ้า
งานงานธงฟ้านี่มันเป็นเอ่อ ตรงนี้ธงฟ้าชายแดนเนาะ
ค่ะ
ก็คือเป็นนโยบาย Quick Big Win ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะที่เป็น
อืม
นโยบายเร่งด่วนที่จะต้องเอ่อ รีบดำเนินการช่วยเหลือเอ่อผู้ผู้ประกอบการจังหวัดเอ่อเจ็ดจังหวัดชายแดนที่ได้รับผลกระทบอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ก็เลยเราเราได้
แต่ก็แล้วแล้วแต่แล้วแต่เป็นภารกิจของธงฟ้าว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะเราเลยได้เอ่อมีธงฟ้ามาลงที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
อืม อ่า ทุกคนถึงจุดที่ดิฉันรอคอยนั่นก็คือโซนของกิน สวัสดีค่ะ นี่คุณลุง
ค่ะนี่ก็จังหวัดสุรินทร์
ของสุรินทร์เรานะคะปกติขายอยู่บิ๊กซี
ค่ะ ค่ะ
อ่า วันนี้ก็มาขายธงฟ้าตลาดเขียวก็ขายนี่
ค่ะแล้วก็ตลาดเขียวก็ขาย ใช่ค่ะ
มีผลไม้แบบบ้านๆ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ ลูกอะไรคะลูกเม่า
ลูกเม่า นี่ลูกเม่า ดูสิปกติ
อืม
ขายสี่สิบนี่
สี่สิบเหลือสามสิบห้า
คือพูดง่ายๆคือในในที่นี่อ่ะ ถูกทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ลดลดราคาทุกอย่างนะคะ
ใช่ใช่
นี่ของหมักของดองมีหมด
อืม
อืม
ใช่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่รองเท้าในสร้อยสุรินทร์ค่ะ
อืม ทุกคนหลาย ๆ คนที่กำลังดูอยู่นะตอนนี้อยากเริ่มจะอยากได้ของแล้วนะคะพี่อ้อยเดี๋ยวจะเป็นของกินของใช้ต่างๆผ้ามงผ้าไหมราคาถูกด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังนะตรงนี้มันมันมันติดละ
ใช่ ใช่ ได้ได้ ได้
ซึ่งก็จะสามารถที่จะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะให้กับเพจของ
ใช่
พี อาร์ สุรินทร์หรือว่าเพจของพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ได้เลยนะคะแล้วก็อาจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะ
ใช่ ใช่
อืมนะคะในนี้อู้
ก็เป็นโอกาสดีเลยที่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะนำสินค้าดีๆมีคุณภาพ
สวัสดีค่ะคุณพี่ทำอะไรอยู่น่ะ
ข้าวกระยาสารทข้าวกล้องงอกนะคะ
มาจำหน่ายให้นะคะ
แล้วตัวนี้เป็นน้ำนมจมูกข้าวนะคะ น้ำนมเพื่อสุขภาพนะคะ ความดันเบาหวานน้ำตาลสูง แล้วก็ช่วยละลายไขมันในเส้นเลือดมีกาบาสิบห้าเท่า ช่วยบำรุงเซลล์ในสมองให้ชิมจ้ะ
ใช
อุ้ย
เขย่าขว่ดก่อนนะคะอ่ะค่ะ คนละขวดค่ะเอาเลยค่ะ
จ้ะ
อันนี้ให้นะคะ
เอาขวดเดียวก็พอค่ะไม่
ขวดเดียว
ไม่ไม่ให้
เป็นไร
ก็พอไว้ขาย
เลยค่ะหัวหน้าเอาค่ะ
แล้วมันสีมันต่างกัน
คุณค่ะ
อันนี้
ยังไงสีสี
ค่ะ
สีขาวกับสีเขียวมันต่างกันยังไง
อันนี้ค่ะ สามขวด อันนี้ชาเขียวตัวนั้นรสงาดำค่ะ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็จะมีกระยาศาสตร์เดี๋ยวให้ชิมกระยาศาสตร์ด้วยนะคะกระยาศาสตร์เราทำจากข้าวกล้องงอก
นี่รสชาเขียว อุ้ย
ไม่ค่อยชอบเลยของพี่
นะคะ ไม่อยากให้ชิมดูค่ะ เดี๋ยว รับรองความอร่อยแน่นอนค่ะ
อืม
อ่า
ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนข้าวอินทรีย์บ้านวิทย์
จ้า
ขุขันธ์ศรีสะเกษ
อืมมาจากศรีสะเกษเหรอคะเนี่ย
ใช
เป็นคนศรีสะเกษค่ะ
่
อืม
อืม
อ่ะคนละขวดนะคะ กี่คนคะ
พอแล้วขวดเดียวพอไม่ไม่เอาไม่ขาย
ไม่ไม่เป็นไรอ่ะลูกมา
น้องไม่มีมือถือ
อ่ะค่ะ หนูมาเอาค่ะ
นี่ เดี๋ยวจะชิมให้ดู
ถุงถุงพี่ถุงถุงเออเดี๋ยวให้ถุง
อืม
โทษทีนะคะ
<laughs> รอเล่น
ก็ฝาก
อร่อยอืมขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวหัวหน้าเอาก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
<laughs>
ได้แล้วจริง
อ๋ออันนี้ก็เป็นของศรีสะเกษเหมือนกันอืม
ๆโอเค
ปั้นสิบ อืม ชิมไหม อยากกินละสิ
ค่ะ
อืม ก็มีของใช้ของกินมากเยอะแยะมากมายอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็นั่งรับประทานพักผ่อนได้
อ๋อมีจุดให้มีจุดให้นั่งกินด้วยคุณผู้ชมตรงนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลูกชิ้นก็มีพูดง่ายๆคือแล้วประเด็นคือเขาจัดอยู่ตรงส่วนใหม่นะพอเราวิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วก็เดินมากิน <laughs> กินไปด้วยแล้วก็ก็ลืมไปเลยที่เราวิ่งไปเมื่อกี้กี่รอบ <laughs> ค่ะอ่ะ
ค่ะ ใช่แล้วก็พักผ่อนไปด้วยมีความสุขค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะให้พี่อ้อยฝากนิดนึงว่างานของเรามีจัดขึ้นวันไหนบ้างแล้วก็พรุ่งนี้มีความสำคัญยังไงค่ะ
ค่ะก็งานธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์นะคะก็จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาหรือสวนสวนใหม่อะค่ะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะมาเลือกซื้อสินค้าราคาประหยัดดีมีคุณภาพนะคะ ส่วนสำหรับวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสาม เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะก็จะมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ ก็ขอเรียนเชิญ มาร่วมพิธีเปิดแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ
เวลากี่โมงนะคะ
สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกานะคะที่สวนใหม่อ่ะเห็นว่ามีต่างอำเภอด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ต่างอำเภอก็จะเป็นรถโมบายอะค่ะก็จะมีรถโมบายไปที่สามอำเภอ
อืม อ่า
ก็จะมีอำเภอปราสาท อำเภอสังขะ แล้วอำเภอพนมดงรักค่ะ
อืม
วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็ เก้าโมงถึงบ่ายสามค่ะ
ค่ะยังไงก็ใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะแต่ที่นี่เนี่ยของกินก็ไม่ใช่น้อยๆนะอ่ะเดี๋ยวอ๋อคุณยายได้อะไรกินคะเด็กๆลูกชิ้น
<laughs> ได้อะ <laughs> อร่อยอะค่ะ
อุ๊ยไปถามเด็กกลุ่มนั้นดีกว่าใส่เสื้อเหมือนกับทีม
ค่ะ <laughs>
ทีมช่างช่างภาพเราเลยสวัสดีค่ะน้องๆวันนี้มาที่งานธงฟ้าได้อะไรกันบ้างคะโอ้โหขอกินด้วยได้ไหมนี่
กินแซ่บ
น้องกินแซ่บมากเลยน้องกินส้มตำพี่พี่กัดร้านขอพี่กัดร้าน
พิกัดร้านตรงนี้เลยค่ะ
นี่สามพี่น้องไก่ย่างเขาสวนกวางมาจากขอนแก่นเลยนี่อร่อยไหมคะ
อร่อยอะค่ะ
ตอบดีๆนะร้านตรงนี้ <laughs> อร่อยเนาะเขาบอกอร่อยนะคะอ่ะอย่าลืมนะคะใครที่สนใจที่จะมานะคะก็อย่าลืมมากันได้นะคะที่สวนใหม่เมื่อวานวันพรุ่งนี้ก็จะมีงานเปิดนะคะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมากันเยอะๆเนาะพี่อ้อยเนาะ
ใช่
ค่ะแล้วก็มาอุดหนุนสินค้าบ้านเราด้วยนะคะมาอุดหนุนสินค้าของดีที่จังหวัดสุรินทร์เรามา กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องในพื้นที่ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
วันนี้จอมแจมแล้วก็พี่อ้อยนะคะแล้วก็ทีมงานของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ต้องขอลาไปก่อนหัวหน้ามีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมคะอ๋อนั่นของกินเพียบเลยนะ <laughs> ยืนอยู่หลังกล้อง
อร่อยครับกินอร่อยมาก
ยืนอยู่หลังกล้อง
มีประโยชน์ด้วยฮะมีประโยชน์ด้วย
นี
อ่ย่าลืมนะครับมากันนะฮะที่สวนใหม่นะสวนใหม่อาหารเยอะมาก
นะ
ชิมยังไม่หมดเลยเนี่ยเยอะแยะมากเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าที่รีบที่รีบไปที่รีบปิดกล้องเนี่ยเพราะว่าเราจะรีบไปหาอะไรกินต่อนะคะ <laughs> อ่าวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในรายการ Surin Chat and Share นะคะในทุกๆวันค่ะตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คนละครึ่ง plus รัฐให้เราอีกครึ่ง เพิ่มอีกห้า plus รัฐจัดให้จนอึ้งคนละหนึ่งนะรัฐจัดให้อีกหนึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง plus
อยากกินอยากช็อปไม่ต้องกลัวแพงเพราะรัฐช่วยแบ่งให้เราครึ่งหนึ่งเขาให้วันละสองร้อยส่วนใครใช้น้อยเขาก็ไม่ว่าร้านนาร้านป้าเงินธงฟ้าแผงลอยแผงจมลูกชิ้นกลมกลมไม่ว่าจะเป็นลูกอมหรือว่าจะเป็นยาดมจัดให้คมคมคนละครึ่งคนละครึ่ง
อันหนึ่งสองสามถ้าใครพร้อมแล้วฟังให้ดีๆ ร้านค้าทั่วไปเตรียมลงทะเบียนในวันที่ สิบห้า ตุลาหกแปด บุคคลทั่วไปจะต้องทำยังไง ก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปเป่าตังภายในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช้ได้เมื่อไหร่
ยี่สิบเก้าตุลาสองห้าหกแปด
จนถึงวันไหนอ่ะ
สามสิบเอ็ดธันวาสองห้าหกแปด
แล้วใช้ยังไง
ผ่าน G Wallet แอปเป๋าตัง
มีให้ใช่ไหม
วันละสองร้อย
โอเค รู้เรื่อง
จ้า
คนละครึ่งที่ไม่เหมือนเดิมเพิ่มเติมจากภาครัฐ
คนละครึ่งที่ไม่เหมือนเดิมเพิ่มเติมอีกห้า plus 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 ชอบกินเที่ยวเพลินจากคนละครึ่ง plus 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 คุ้มมากกว่าเดิมจากคนละครึ่ง plus คนละครึ่ง plus รัฐให้เราอีกครึ่งเพิ่มอีกห้า plus รัฐจัดให้จนอึ้งคนละหนึ่งนะรัฐจะให้อีกหนึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง plus คนละครึ่ง plus รัฐให้เราอีกครึ่งเพิ่มอีกห้า plus รัฐจัดให้จนอึ้งคนละหนึ่งนะรัฐจะให้อีกหนึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง plus